สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีบทสวดมนต์ดีๆ มาแนะนำอีกแล้วนะคะ ชื่อบทสวดยันทุนนิมิตตังค่ะ พอดีว่าเราไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามานะคะ แล้วครูบาอาจารย์ที่เป็นมนุษย์อะนะคะ ที่วัดป่าท่านแนะนำให้สวดบทยันทุนนิมิตตังนะคะ ทุกวันนะคะ เพื่อป้องกันการฝันร้าย ลางสังหรณ์ร้ายนะคะ เพราะว่าเราชอบฝันเห็นวิญญาณมาตามนะคะ หรือแม้กระทั่งล่าสุดเนี้ยเราฝันว่าต่อสู้กับวิญญาณ วิญญาณมาตามนะคะ แต่ทุกครั้งก็คือเราจะสู้กับวิญญาณร้ายแบบชนะ แล้วก็บางทีก็จะมีแบบคนมาแนะนำทางให้หนี หรือมีคุณพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วมาช่วยอะไรแบบเนี้ยค่ะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะคะ แต่ว่าก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆน่ะลองสวดดูนะคะ สวดทุกวัน ยันทุนนิมิตตังนะคะ เป็นบทสวดมนต์ที่ดีมากๆนะคะ อันนี้พอเราลองสวดแล้วนะคะ หลังๆเนี้ยเราก็ไม่ค่อยได้ฝันร้ายนะคะ แล้วเพราะว่าตัวบทสวดยันทุนนิมิตตังนะคะ เป็นการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนะคะ Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho ลองดูนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้สวดแล้วก็ฝันร้าย นิมิตร้ายจะกลายเป็นดีค่ะ ขอบคุณค่ะ